เคียงบ่าเคียงไหล่
เพชรบุรีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย ทางการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของวิถีชีวิตเนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับเราก็ยังมีเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายชายทะเลถ้าเราได้เดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะค้นหามันได้เร็วขึ้นนะครับแล้วเราจะมีความสุขโดยเฉพาะกับคนที่เรารัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวงประจำจังหวัดเพชรบุรี อยู่กับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ที่วัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงคู่เมืองเพชรบุรี
ครับ ใช่ครับ
นะมีความเป็นมาอย่างไงครับ
คือจริงๆแล้ววัดแห่งนี้นะครับตามประวัติที่สืบค้นได้เนี่ยก็คือเป็นวัดจากสมัยทวาราวดีนะครับ จะเห็นด้านหลังของเราเนี่ยนะครับเป็นพระประธานที่ใครๆมาแล้วเนี่ยต้องเดินทางเข้ามา สักการะกราบไหว้นะครับเป็นพระทรงเครื่องนะครับจะเห็นว่า มีการแต่งกายนะครับในองค์พระที่สำคัญก็คือที่นิ้วมือจะมีการใส่แหวนสิบนิ้วนะครับ มีนามว่าพระเทวฤทธิ์ครับผม
เป็นเครื่องทรงของกษัตริย์
ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับที่ใครมาเพชรต้องมาครับผมมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งครับ มี
จริงๆแล้วบทบาทของททท.สำนักงานเพชรบุรีก็คือดูแลจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
แล้วก็จังหวัดราชบุรี
ครับผม
นะครับ บทบาทหลักของททท.นี่ทำอะไรครับ
ภาระหน้าที่หลักของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำ marketing ส่งเสริม
อืม
ทำเรื่องการตลาดการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ ให้คนรู้จัก
ให้คนรู้จักนะครับในแง่มุมที่
อืมครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก เทรนด์ของการท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนไปเราก็ต้องนำเสนอข้อมูลที่มันเป็น
ครับ อืม
Amazing เป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับที่
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วมีประสบการณ์ร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับ
ครับ อืม
ก็จะทำให้มีการ เปิดมุมมองใหม่ทางการท่องเที่ยว
ในมุมมองที่หลากหลาย
ครับผม
แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะเพราะนั้นบทบาทหลักของททท.ก็คือทำให้คนรู้จักให้คนมาท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
นะ แล้วที่เพชรบุรีจะมาเที่ยวอะไรบ้างครับ
เพชรบุรีเนี่ยนะครับที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าถือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย
ครับ
ทางการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของวิถีชีวิตเนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับ
ครับ อืม
เราก็ยังมีเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นหาดทราย
ครับ
ชายทะเลนะครับที่ทราบกันอยู่แล้วคือตั้งแต่หาด
อืม
ปึกเตียนหาดเจ้าสำราญหาดชะอำนะครับยาวเลยครับผม
โอ้ยาวเลยนะที่นี่มีชายหาดที่ยาวมาก
และเรายังมีผืนป่า
ครับ
ที่กำลังจะเป็นมรดกโลกก็คือ
อืม
แก่งกระจานอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ครับ อืม
ซึ่งครอบคลุมเนื้อที่หลายพันไร่แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เป็นระดับต้นๆของประเทศ
ครับ ครับ
นะครับ ย้อนกลับมาที่เรื่องของวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นของทางเพชรบุรีนะครับจำแนกแยกออกไปได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างสิบหมู่ด้วยกันนะฮะ
ครับ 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 อืม
จากที่เห็นนะครับจิตรกรรมฝาผนังถ้าด้านหลังสุดเนี่ยจะเป็นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
ครับ อืม ครับ
นะครับและถ้าเป็นทั้งสองสองด้านซ้ายขวานะครับก็จะเป็น
ครับ
จิตรกรรมฝาผนังในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับก็เรียกว่าอันเนี้ยคงความเป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์ให้ชนรุ่นหลังเนี่ย
อืม อืม
ได้ศึกษาเรียนรู้กันต่อไป
เพราะฉะนั้นศิลปะ ของเพชรบุรีนะก็คือเน้นในเรื่องของช่างสิบหมู่
ครับผม
นะไม่ว่าจะเป็นภาพปูนภาพฝาผนัง
ครับ
งานปูนปั้นนะ
ครับแต่จุดสำคัญที่ไม่ว่าจะ นักคนคนต่างชาตินะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอาร์ติสต์ต่างๆในโลกนี้เนี่ยยอมรับเนี่ยคือเรื่องของช่างปั้น
ครับ ครับ อืม
นะครับช่างปั้นเนี่ยผมพูดได้เลยว่าช่างปั้นที่ งานปูนปั้นนะครับที่มีความงดงาม
อืม ครับ
เกือบทั่วทุกแห่งในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นช่างฝีมือ คนเพชรทั้งนั้นครับ
อ๋อก็คือคนคนเมืองเพชรเนี่ย
ครับ
ได้ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น แล้วก็ไปปั้นทั่วประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวเมืองเพชรนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
วัดวาอารามเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรม มีภาพฝาผนัง มีปูนปั้น มีงานไม้ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้
ครับผม
นะครับ นอกจากนั้นมาเมืองเพชรไปเที่ยวไหนอีกครับ
จริงๆแล้วตามที่เรากำลังจะนำเสนอนะครับ เนื่องจากตอนนี้เทรนด์การกิจกรรมทางการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นในเรื่องของการขี่จักรยานนะครับ
ครับ อืม
เราก็อยากจะที่จะ โปรโมทนะครับ
ครับ
ว่าเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่สามารถคุณมาปั่นจักรยานนะครับ
ครับ อืม
เที่ยวในเมืองนะครับ
ครับ
แวะชิมอาหารที่อร่อยๆ
อืม
ครับ แล้วก็
เพราะนั้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็คือส่งเสริมเรื่องของการปั่นจักรยาน
ใช่ครับ
นะ ทราบว่าปั่นจักรยานนี้จะมาโดยรถไฟก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ทางทททเองได้ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ได้โปรโมทส่งเสริมเรื่องของการนั่งรถไฟ
อืม
มาท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งทางรถไฟไทยเนี่ยก็ได้มีโบกี้จักรยานนะครับ
ครับ อืม
หนึ่งโบกี้เนี่ยขนได้ประมาณ สามสิบ คันนะครับ ก็เอารถจักรยานขึ้น
อ๋อ ครับ
โบกี้รถไฟมา แล้วก็มาลงที่สถานีเพชรบุรี
ครับ
แล้วก็เริ่มปั่นกัน
ครับ
ในช่วงเย็นตามที่ผมเรียนก็อาจจะปั่นในเมืองชมวัดชมวังชิมอาหารอร่อยนะครับ
อืม ครับ อืม
เนาะหนึ่งคืนหนึ่งในเมืองนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งสามารถไปท่องเที่ยวยังเส้นทางเลียบทะเลก็ได้
ครับ ครับ
หรือจะเข้าไปยัง ป่าผืนป่ามรดกโลกแก่งกระจานก็ได้
อืม ก็สามารถใช้จักรยานไปได้ทั่ว
ครับผม
นะ
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืน ความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
เคียงบ่าเคียงไหล่
เพราะนั้นเมืองเพชรเนี่ยมีความหลากหลาย
ครับ
มีความน่าสนใจมากนะฮะ มีเราเรียกว่าเป็นฤดูท่องเที่ยวหรือ high season ไหมครับ จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยหรือว่าเที่ยวได้ทั้งปี
เพชรบุรีมาได้ทั้งปีครับ
มาได้ทั้งปีนะฮะอืม
ครับผมเพราะว่าจะมีความหลากหลาย
ครับ
อย่างในเดือน กันยายนตุลาคมนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่มี
อืม ครับ
ฝนนะครับแต่กลับทำให้ผืนป่าทางแก่งกระจาน
อืม อ๋อ
ชุ่มชื่นมี
ครับ
กระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะไหล
ครับ
นะครับทำให้มีการกิจกรรมล่องแก่ง
อืม
นะครับ แล้วก็เรียกว่ามาเนี่ยมันจะ
มีดูนกด้วยใช่ไหมครับอืมครับ
มีดูนกด้วยนะครับก็ที่ผ่านเพิ่งผ่านไปนะครับเทศกาลกินหอยดูนกตกหมึกครับเป็นครั้งที่สิบหกแล้ว
ครับ อืม อ๋อครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่า
ช่วงฤดูฝนก็ท่องเที่ยวแบบหนึ่ง
ครับผม
ฤดูหนาว
โอ้ธรรมชาติสวยงามมากอย่างที่ทางทททโปรโมทไปครับนะฮะก็คือเรื่องของเขาพะเนินทุ่ง
ครับ อืม ครับ
สามร้อยหกสิบห้าวันสามารถดูหมอกได้ทุกวัน ไม่ไกลไม่ต้องไปถึงภาคเหนือ
ทุกวันแม้แต่ฤดูร้อน
ใช่ครับผมทุกวันนะครับเขาพะเนินทุ่งครับผม
อืมครับ ครับ
ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ครับ
ครับ
สำหรับฤดูร้อนนี่ก็คงไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่า ทะเลกว้างยาวมากสามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้ทุกเมื่อ
สบายเลยครับผม ครับ
นะ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะพาไปไหนครับ
เดี๋ยวถ้ามาเมืองเพชรแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ทานข้าวแช่ชาววัง
ครับ อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาไป ชิมนะครับ
ครับ
ร้านข้าวแช่ที่ดังของเมืองเพชรคือร้านข้าวแช่แม่ออนครับ
แม่อ่อนครับไปทางไหนครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
อ๋อเข้าซอยนี้
ครับ
แม่นี่ต้องคนท้องถิ่นเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ถึงจะรู้ ที่นี่ก็ยังมี
วิถีชีวิต
ของ
ฮะมีตลาด
ครับ
นะครับวิถีชีวิตแล้วก็มีของขายมากมายครับอาจารย์โห
ครับ
เรามาถึงแล้วครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าข้าวแช่แม่ออนตลาดริมน้ำ
สวัสดีครับ
น้ำอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ เอาน้ำอยู่ข้างหน้าอ๋อ มีเคล็ดลับยังไงครับถึง บอกว่าถ้ามาเมืองเพชรต้องมาข้าวแช่แม่ออน แม่ค้าสวย อ่า
ลองมาชมหน่อยนะฮะโอ้ในในในน้ำนี่ไม่ได้มีแต่น้ำนะครับเป็นอะไรครับ
<laughs>
อ๋อเป็นกระดังงา อ่า
อืม ปลาอร่อย
อืมฟินมากฮะ ฟินมาก
เป็นยังไงบ้างครับผอ
ฟินมากครับ
ฟินมาก
อร่อยมากมาก
เมื่อกี้บอกขอชิมไม่ใช่หรอ ขอชิม ขอชิมนะครับคุณผู้ชม ดูดูดูด้วยผอนะครับ
ชิมไม่ได้หยุด
ครับ หลายคนบอกว่ามาเมืองเพชรซื้อของไปฝากด้วย แม่ออนจะแนะนำที่ไหน
ถ้าเป็นขนมหม้อแกงก็ร้านแม่สงวนนะคะ
อยู่ที่แถวไหนครับ
ก็แถวเนี้ยเดินออกไปข้ามไปหนึ่งถนนก็ถึง
แม่สงวนนะครับ
แม่สงวน
ตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาทางบังคับนะครับ
ตรงแล้วก็เลี้ยว
อ๋อโอเค แม่ออนโชคดีนะครับ ขอให้ขายดีสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณคร
ขอับคุณครับ
บ แล้วจะมาอุดหนุนใหม่ครับ
ไป
ถึงแล้วครับอาจารย์ครับ จุดหมายของเรา
อ๋อสงวนโพพระ
ตามคำแนะนำของป้าอ่อนใช่ครับผม
นี่คือดั้งเดิม ผมรบกวนผอด้านหลังผมนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ครับผม โอเคสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าขนมร้านนี้ดั้งเดิมแล้วก็อร่อย อ่ามีอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
ก็มีขนมหม้อแกง
จ้า
เม็ดขนุนทองหยอด
อืมอันนี้คืองาบดใช่ไหมครับ
งา งาบด
บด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 
งาถั่วข้าวตอก
อืม
เก็บได้หลายวันด้วยขาวขาวข้าวตอกไม่ใช่แป้ง
อันนี้ที่ที่บอกว่าอันนี้หายาก
หายากค่ะ
ครับผม
แล้วก็งานี่มีประโยชน์
โอ้แคลเซียม
ต่อสุขภาพเรียกว่า
ขนมงาข้าวตอกงา
ขนมงา ข้าวตอกงา
ข้าวตอกงา
มีให้ชิมหน่อยไหมครับอันเนี้ย
แกะได้เลย
น่าสนใจจัง
อาจารย์
ของขอบคุณครับ อืม อร่อย
เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะตัวเนี้ย
แต่ได้เป็นอาทิตย์
ไม่ต้องแช่เย็นได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับขออนุญาตครับ
เป็นไงครับผอ
ตอนแรกนึกว่าจะหวานมาก
ครับ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากนะครับอืม
หวานน้อยอร่อยมาก
กลมกล่อม
อันนี้ทานกับ
อืม
กาแฟทานกับโอวัลตินเช้าเช้า
กาแฟเครื่องดื่มนะคะดี จ้ะ
อืม เป็นทานแบบ
อืม
ยำเช้า รสชาติที่เป็นจุดเด่นของสงวนโพพระนี่คืออะไรครับ ชิมแล้วรู้เลยว่าเป็นของสงวนโพพระ
ไม่ไม่หวานมาก
อื
ไม่หวานมากอืมนี่เหมาะสำหรับ
ม
ยุคสมัยเลยนะครับก็คือไม่หวานมากนะอืมอย่างนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตอุดหนุนซะหน่อย
ครับผม ครับ
นะเอาไปฝาก
แต่ผมแอบเห็นราคา
คนที่บ้าน ครับ
ผมว่าถูกถูกกว่าตลาดทั่วไปถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ อืม นะ โอ้นอกจากชิมอร่อยแล้ว
โอ้โห
แม่ค้ายังใจดี
ใจดี
ให้ทีมงานเราไปชิมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ โอ้พอ เราได้ไปเติมพลังกัน
<laughs> ระหว่างเดินทางครับ
<laughs> ครับผมครับไป
นี่เจ้าของร้าน
ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับแวะทางไหนทางไหนก็แหมทักทายกันตลอดนะได้ของฝากด้วยครับ สุดท้ายผมอยากจะถามว่า เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันให้คุณค่าอะไรกับชีวิตครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกท่านเนี่ยนะครับลองมา วิเคราะห์วิจารณาดูนะครับจริงๆแล้วตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้
อืม อืม
การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
ครับ
ทำให้เราได้เรียนรู้
อืม
ทำให้เรามีความสุขอยู่กับครอบครัว
ได้เปิดโลกกว้างใช่ไหมครับอืมครับ
ใช่แล้วครับ สิ่งที่เรารู้สึก เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานกับภาระหน้าที่
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่เราอยากแสวงหาถึงตัวตนของเรา
ครับ อืม
ถ้าเราได้เดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ อืม
เราจะค้นหามันได้เร็วขึ้นนะครับ
อืม
แล้วเราจะมีความสุขโดยเฉพาะกับคนที่เรารัก
ครับ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นไม่ใช่เรื่องของความสนุกสนานเพลิดเพลินเพียงเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงประสบการณ์ชีวิตหมายถึงคุณภาพชีวิตการได้เปิดโลกกว้างได้มาดูงานสร้างสรรค์ที่แตกต่างหลากหลายและที่สำคัญนะครับเราได้ทราบถึงรากเหง้า ของชีวิตของเรานะครับว่าชนชาติไทยและก็ชุมชนแต่ละเมืองแต่ละท้องถิ่นนั้นมีความเป็นมาอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความเป็นไทยนะครับในช่วงนี้ผมต้องขอบคุณผอ.เป็นอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติที่สมดุลสนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬาได้คืนความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศมอบความห่วงใยความอบอุ่นได้รอยยิ้มและความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก
เคียงบ่าเคียงไหล่
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โรงแรม
สวัสดีครับผม
The Regent Charm Beach Resort ค่ะ
โรงแรมนี้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ผมผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ววันนี้อยากจะมาพักไม่ทราบจะสะดวกสำหรับการที่นั่งรถเข็นแบบนี้ไหมครับ
สะดวกค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตพาอาจารย์เดินดูโรงแรมค่อนข้างจะกว้างขวางหน่อยนะคะ สามสิบสอง ปีแล้วเรามีห้องพัก ห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้องก็
อ๋อดีจังเลย
อาจจะใช้เวลานิดนึงในการพาอาจารย์เดินชมดูสถานที่อะนะคะค่ะ
ได้ครับผมผมแข็งแรงครับสบายมากครับผม
ค่ะ
น่าลมเย็นสบายนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ตรงนี้เป็นช่องลมโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับตรงนี้
ที่แรกที่พาอาจารย์มานี่เป็นห้องอาหารของเรานะคะเป็นเอ่อ
ครับผม
coffee shop ของเราค่ะ All Day Dining นะคะ
อื ม
ชื่อห้องอาหารสกุณาค่ะ
ครับ
ก็เสิร์ฟเป็นอาหารไทย อาหารยุโรปนะคะ
ครับ
ก็บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นสบาย relax เหมือนทานข้าวอยู่ในสวนค่ะอาจารย์ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมี
สบายสบาย ครับ อืม
นก
ครับ
ชอบมาทานอาหารเช้ามาเป็นเพื่อนกับเราอะไรเงี้ยจนเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นนกหรือเขาเป็นคนค่ะอาจารย์เพราะว่าทุกเช้าเขาจะมาทาน American breakfast
มาเป็นเพื่อน <laughs> ครับ อืม เป็น member ของที่นี่
ใช่ค่ะ
<laughs>
ค่ะ อันนี้เป็นห้องอาหารเมดิเตอร์เรเนียนของเราค่ะอาจารย์เปิดเสิร์ฟอาหารกลางวันกับอาหารเย็นค่ะ
แหมผมว่าอาหารเย็นตรงนี้สุดโรแมนติกเลยนะครับ
หมอน ค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่เราจะได้แขกฮันนีมูนมาทานข้าวเยอะค่ะอาจารย์เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะตรงเนี้ย
อ๋อครับผม
terrace นี้ถ้าช่วงกลางคืนจะขายดีค่ะ
อ๋อครับผม
แขกฮันนีมูนจะชอบค่ะ
อ่า ดีนะครับ
ค่ะ
กว้างขวางดี
อาหารเราก็จะทำสดๆเลยค่ะอาจารย์มี
ครับ
ครัวเปิดมีเป็น Open Kitchen น่ะลูกค้าก็จะเห็นหมดว่าเราทำอาหารอะไร
ครับ อันนี้เปิดถึงกี่โมงนะครับ
เปิดถึงห้าทุ่มค่ะ
ห้าทุ่มอืม
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แขกนั่งแล้วจะติดใจไม่ลุกเราก็ปล่อยให้แขกนั่งไปเรื่อยๆอะค่ะอาจารย์
<laughs> ครับ แต่ปิดเฉพาะครัว
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ครับ อย่างนั้นเนี่ยครับมีต่างระดับอยู่นิดหนึ่ง
ค่ะ
นะ
ต้องน่าจะทำให้มันเป็น slope เรียบๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำหรับอย่างผู้สูงอายุ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เข็นรถเอง
ค่ะ
ถ้ามีคนเข็นให้เนี่ยถ้ายังไม่ชำนาญ
ค่ะ ค่ะ
พอเข็นมาสะดุดตรงเนี้ย
เดี๋ยวสะดุด
ครับผมตกวีลแชร์เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแต่สำหรับ
ค่ะ ได้ค่ะ
professional user <laughs> ใช้มานานแบบนี้ชิลๆครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายมากครับผม
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่ผม รู้สึกว่า คาดไม่ถึงในหลายๆเรื่อง จากการที่ได้มาท่องเที่ยวในคราวนี้ คาดไม่ถึงว่าจังหวัดเพชรบุรีนั้นมีศิลปะวัฒนธรรม ที่น่าสนใจมากมาย มีวิถีชีวิต ประมงพื้นบ้าน ที่ชาวบ้านนั้นพยายามที่จะรักษาเอาไว้ ผมรู้สึกว่าประทับใจ ก็รู้สึกว่าอืม เราคนไทยเนี่ยตัวผมเองเนี่ย ยังห่างไกล การศึกษาแล้วก็ความรู้ความเข้าใจในรากเหง้าของความเป็นไทยของเรานะ นึกไปถึงว่าเอ๊ะนี่แค่เพชรบุรีนะ แล้วถ้าเราไปศึกษาในพื้นที่อื่นๆของประเทศนะที่มีความเป็นมาเป็นไปอย่างยาวนานนะก็เป็นสิ่งที่ท้าทายความคิดนะครับว่าการที่จะรักษา นะความเป็นพื้นบ้านความเป็นไทยความเป็นศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้กับความทันสมัยเนี่ยมันจะผสมผสานกันยังไง นะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย และที่สำคัญ เที่ยวให้รู้ถึงชุมชนถึงวิถีชีวิตถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น แล้วเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตของเรารวมถึงให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้อีกมากมาย
บนเส้นทาง อาจเหนื่อยล้า แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา ขอแค่เรามีรอยยิ้มในหัวใจ มีฉันมีเธอเดินเคียงข้างกายกอดคอกันไป เคียงบ่าเคียงไหล่